จดหมายเหตุแห่งพุทธอาณาจักรของพระภิกษุฟาเหียน บทที่สิบเอ็ด ตักกศิลา นิยายเรื่องหนึ่ง มหาสถูปสี่องค์ เจ็ดวันเป็นระยะเวลาที่ฟาเหียนกับเพื่อนภิกษุได้ออกเดินทางจากคันธาระ ต่อไปทางทิศตะวันออก จนบรรลุถึงราชอาณาจักรตักกศิลา ซึ่งนามคำนี้ในภาษาจีนแปลความว่า ศีรษะที่ถูกตัดออกแล้ว ณ ที่นี้ เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้ายังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ได้ทรงประทานพระเศียรของพระองค์ให้กับชายคนหนึ่ง และจากเหตุการณ์เรื่องนี้ ราชอาณาจักรแห่งนี้จึงได้รับนามตามความหมายที่กล่าวแล้ว เมื่อได้เดินทางไกลออกไปทางทิศตะวันออกอีกสองวัน ฟาเหียนกับเพื่อนสงฆ์ก็ถึงตำบล ซึ่งเป็นสถานที่ที่เมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธเจ้ายังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ได้ทรงยอมทอดสรีระร่างของพระองค์เอง ลงให้เป็นอาหารแก่นางเสือ ซึ่งกำลังอดอยากหิวโซอยู่ ณ สถานที่ทั้งสองแห่งนี้ มีผู้สร้างมหาสถูปขึ้นไว้ พระสถูปทั้งคู่ทุกๆชั้นประดับประดาด้วยสิ่งอันประเสริฐงดงามยิ่งนัก บรรดากษัตริย์และเสนาอามาตย์ราษฎร ซึ่งอยู่ตามราชอาณาจักรโดยรอบสถูป ต่างประกวดกันจัดหาสิ่งของน้อมนำมาสักการะบูชาแด่พระสถูปนั้น มีฝูงชนชักนำกันมากระทำการสักการะบูชา ณ สถานที่แห่งนี้มิหยุดหย่อน จนเกลื่อนกลาดไปด้วยดอกไม้ และสว่างไสวไปด้วยแสงแห่งโคมไฟ บรรดาราษฎรทั้งหลายเรียกพระสถูปเหล่านี้ว่า มหาสถูปทั้งสี่ บทที่สิบสอง นครปุรุตปุระ หรือเปสาวูระ พุทธพยากรณ์ถึงพระเจ้ากนิษกะ พระสถูปของพระเจ้ากนิษกะ บาทของสมเด็จพระพุทธเจ้า พระภิกษุวูยิงมรณภาพ ฟาเหียนกับเพื่อนภิกษุได้ออกเดินทางจากคันธาระ เดินทางต่อไปทางตอนใต้ เป็นเวลาสี่วัน ก็รู้ถึงราชธานีปุรุตปุระ เมื่อครั้งพุทธสมัยพระพุทธองค์ได้เสด็จท่องเที่ยวมาถึงนครแห่งนี้ พร้อมด้วยพุทธสาวก พระองค์ได้มีพระดำรัสแก่พระอานนท์ว่า ภายหลังเมื่อเวลาพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงไปแล้ว ณ ที่นี้จะมีกษัตริย์ทรงพระนามว่ากนิษกะขึ้นองค์หนึ่ง จะเป็นผู้สร้างพระสถูปขึ้นณที่แห่งนี้ สืบต่อมาพระเจ้ากนิษกะองค์นี้ก็อุบัติขึ้นในโลก ครั้งหนึ่งพระเจ้ากนิษกะเสด็จออกประพาสทอดพระเนตรเห็นประชาชนพลเมืองไปโดยรอบพระนคร ท้าวสักกะเทวราชปรารถนาจะยั่วทดลองดูความคิดเห็นในน้ำพระหฤทัยของพระเจ้ากนิษกะ จึงจำแลงแปลงองค์ออกสำแดงให้ปรากฏเป็นเด็กเล็กๆหมู่หนึ่งแล้ว ทำการก่อพระสถูปเล่นอยู่เบื้องขวาของทาง ที่พระเจ้ากนิษกะเสด็จไป เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นพระองค์จึงรับสั่งถามว่า สิ่งที่พวกเจ้ากำลังทำอยู่นั้นคืออะไร เด็กได้ทูลตอบว่าข้าพเจ้ากำลังสร้างพระสถูปถวายองค์สมเด็จพระพุทธเจ้า พระเจ้ากนิษกะจึงรับสั่งว่าดีมาก และในขณะเดียวนั้นพระองค์ก็รับสั่งแก่นายช่าง ให้เริ่มทำการสร้างพระสถูปครอบลงตรงที่ตั้งของเด็กหมู่นั้น ซึ่งสร้างเสร็จแล้วสูงกว่าสี่ร้อยศอก และประดับประดาด้วยวัตถุอันมีค่าประเสริฐไว้ตลอดทุกๆชั้น ฟาเหียนกล่าวว่า บรรดาสถูปและอุโบสถวิหารทั้งหลายที่ฟาเหียนและพวกได้เดินทางพบเห็นมาแล้ว ไม่มีสักแห่งเดียวที่จะเทียบเคียงกับพระสถูปอันสำคัญ และใหญ่โตสง่างามยิ่งองค์นี้ได้ มีคำกล่าวกันอยู่ทั่วไปว่า พระสถูปองค์นี้เป็นองค์งดงามที่สุดในชมพูทวีป และว่าเมื่อพระสถูปของพระเจ้ากนิษกะได้สร้างขึ้นสำเร็จสมบูรณ์แล้ว พระสถูปเล็กๆของเด็กก็ผุดขึ้นสูงสามศอกเศษ ภายใต้พระสถูปองค์ใหญ่ด้วยเหมือนกัน บาทของพระพุทธเจ้าก็อยู่ในพระนครนี้ ในกาลก่อนครั้งหนึ่งกษัตริย์แห่งรัฐยูเอเส พระองค์หนึ่งได้ยกกองทัพข้ามมาตีพระนครนี้ เมื่อได้ทำการปราบปรามเรียบร้อยแล้ว และได้ราชอาณาจักรนี้แล้ว พระองค์กับเสนาข้าราชบริพาร ซึ่งเป็นผู้เคารพนับถืออันแท้จริงต่อธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ต่างก็จัดหาเครื่องสักการะไปทำการนอบน้อมบูชากันอย่างมโหฬาร เมื่อได้ทำการสักการะบูชาต่อพระรัตนตรัยแล้ว จึงจัดเอาคชสารขนาดใหญ่เชือกหนึ่ง พร้อมด้วยกูบสัปปคับอันงดงามยิ่ง และอัญเชิญบาตรขององค์พระพุทธเจ้าไปวางประดิษฐานบนหลังช้าง แต่ช้างกลับคุกเข่าลงยังพื้นดินและไม่สามารถที่จะย่างออกเดินทางไปข้างหน้าได้ เมื่อเป็นดังนั้นพระองค์จึงให้จัดการอีกอย่างหนึ่ง โดยจัดตระเตรียมรถสี่ล้อขนาดใหญ่ขึ้นคันหนึ่ง แล้วอัญเชิญบาตรขึ้นประดิษฐานบนรถนั้นเพื่อที่จะพาไป และจัดช้างเข้าเทียมรถนั้นแปดเชือก เพื่อรวมกำลังให้เรี่ยวแรงแข็งขันในการที่จะฉุดลากรถไป แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะให้รถเคลื่อนที่เดินไปข้างหน้าได้ กษัตริย์แห่งเมืองยูเอเสจึงรู้สึกพระองค์ในขณะนั้นว่า วาสนาของพระองค์ยังเข้าไม่ถึงบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เป็นเหตุให้ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยอย่างลึกซึ้ง และทรงละอายต่อพระองค์เอง ณ บัดนั้นพระองค์รับสั่งให้จัดการสร้างพระสถูปและอารามขึ้นณที่นั้น กับได้จัดให้มีผู้ดูแลเฝ้ายามประจำรักษาบาตรต่อไป สิ่งที่ได้สร้างขึ้นทุกชนิดได้มาจากการเรี่ยราย ณ ที่อารามแห่งนี้มีพระภิกษุสงฆ์กว่าเจ็ดร้อยองค์ เมื่อใกล้จะถึงเวลาเที่ยง พระภิกษุก็อัญเชิญบาตรของพระพุทธเจ้าออกมา และภิกษุทั้งอุบาสกทั้งหลาย ต่างก็เข้ากระทำการสักการะด้วยเครื่องสักการะต่างๆ ในเวลาภายหลัง เมื่อได้บริโภคอาหารตอนก่อนเที่ยงวันกันเสร็จแล้ว ครั้นถึงเวลาเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่จะเผาเครื่องหอมบูชา เขาได้อัญเชิญเอาบาตรออกมาอีกครั้งหนึ่ง บาตรนั้นบรรจุได้สักสองโถนะกว่าเล็กน้อย และมีสีต่างๆ สีดำเป็นสีพื้นมากกว่าสีอื่นๆ กับมีตะเข็บแสดงให้เห็นว่าทับกันเข้าเป็นสี่ชั้นใน เมื่อทำขึ้นโดยชัดเจน ความหนาโดยประมาณหนึ่งในห้าของนิ้ว ดูสุกใสเป็นเงาเลื่อมสะอาดตา เมื่อคนยากจนอนาถาจะใส่ดอกไม้ถวายลงในบาตรนั้นเพียงเล็กน้อย ก็จะเต็มบาตรขึ้นทันที และส่วนผู้ที่เป็นเศรษฐีปรารถนาจะทำการสักการะด้วยดอกไม้มากมาย แม้จะถวายใส่ลงนับเป็นร้อยเป็นพันจนไม่หยุดหย่อน หรือจะเอาถังตวงมาให้มากมายใหญ่โตสักปานใด ก็จะไม่สามารถทำให้เต็มบาตรขึ้นได้เลย บ่าวยันกับกิงเซน เมื่อได้นมัสการถวายเครื่องสักการะบูชาบาตรแล้ว คิดตกลงกลับแต่เพียงนี้ ฮุยกิงและฮุยตะกับตาวจิง ซึ่งได้เดินทางไปหยุดพักอยู่นาคระ เพื่อทำการสักการะบูชาพระพุทธฉายา พระทนกับอัฐิพระเศียรก่อนแล้วนั้น ณ ที่นั้นฮุยกิงล้มเจ็บลง ตาวจิงคงดูแลอยู่ด้วยต่อมา ฝ่ายฮุยตะแต่ลำพังผู้เดียว มายังปุรุตปุระ และได้พบกับปาวยันเซงกิง ได้ร่วมทางกัน ออกเดินกลับไปยังประเทศตะชิน ฮุยกิงมาถึงที่สุดลง ในอาวาสที่ประดิษฐานบาทของพระพุทธองค์ และจากที่นี้ฟาเหียนแต่ลำพังผู้เดียว ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ประดิษฐานอัฐิพระเศียร บทที่สิบเอ็ด นาคระ งานถวายบังคมพระบรมอัฐิกะโหลกพระเศียร พระธาตุอื่นๆและพระฉาย ฟาเหียนได้ออกเดินทางต่อไปในทิศตะวันตกสิบหกโยชน์ ก็ถึงเมืองเฮโล ซึ่งรวมอยู่ในอาณาเขตของแคว้นนาคาระ ณ ที่นี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิกะโหลกพระเศียรองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าไว้ภายในวิหาร ซึ่งประดับประดาเต็มไปด้วยใบไม้ทองคำ กับวัตถุอันบริสุทธิ์สำคัญเจ็ดอย่าง กษัตริย์แห่งนครนี้ทรงเคารพนับถือพระบรมอัฐิมาก และด้วยความกังวลพระหฤทัย เกรงไปว่าจะมีโจรกรรมลักลอบเอาพระอัฐิไป จึงทรงเลือกคัดสรรชายแปดคน ซึ่งปรากฏว่าเป็นผู้มีตระกูลวงศาคณาญาติใหญ่โตในประเทศนี้ เป็นที่ไว้วางใจได้ทุกคน ให้เป็นพนักงานถือตราและตีตราประจำวิหาร ระวังรักษาพระบรมธาตุ เมื่อถึงเวลาเช้าตรู่ เจ้าพนักงานทั้งแปดคนมาพร้อมกัน เมื่อทุกๆคนได้ตรวจดูตราที่ตีประจำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเปิดประตูวิหาร เมื่อได้กระทำการดังนั้นแล้วเจ้าพนักงานเหล่านั้นก็ชำระล้างมือด้วยน้ำหอม แล้วจึงเข้าไปอัญเชิญพระบรมอัฐิออกมานอกวิหาร ขึ้นไปประดิษฐานไว้บนพระแท่นเบื้องสูง พระอบซึ่งบรรจุพระบรมอัฐินั้น ตามเชิงฐานโดยรอบ ประดับประดาไปด้วยสิ่งอันประเสริฐสำคัญเจ็ดอย่าง และมีฝาปิดเป็นรูประฆังซึ่งดุจประกอบด้วยโลหะธาตุสีเขียวคราม อันวิเศษชนิดหนึ่ง ทั้งตัวและฝาประดับด้วยมุกดาเรียงกันเป็นแถวแถว มีสีเหลืองอ่อนปนขาว รูปร่างไม่สู้กลมนัก วัดโดยรอบได้สิบสองนิ้ว ในส่วนตรงโค้งใหญ่กว้างกว่าตอนกึ่งกลาง ทุกๆวันภายหลังเมื่อผู้รักษาได้อัญเชิญพระบรมธาตุออกจากวิหารแล้ว เจ้าพนักงานเหล่านั้นก็ขึ้นไปบนหอสูง ตีกลองใหญ่ เป่าสัง ตีฉาบทองแดง เมื่อพระราชาได้ยิน ก็เสด็จมายังวิหาร กระทำการสักการะบูชาด้วยดอกไม้เครื่องหอม เมื่อได้กระทำการสักการะบูชาแล้ว พระองค์ได้มีพระราชดำรัสรับสั่งแก่ข้าราชบริพารให้กระทำตามอย่างพระองค์ โดยยกพระอบพระบรมอัฐิขึ้นวางเทิดบนเศียรเกล้าประเดี๋ยวหนึ่ง ด้วยการเดินเข้าทางประตูด้านตะวันออก แล้วออกทางประตูด้านตะวันตก ตามกันไปโดยลำดับ ทุกเวลาเช้าพระราชาได้เสด็จมาทำสักการะบูชาด้วยความเคารพนับถือเป็นกิจวัตรอยู่เสมอ ภายหลังเวลานั้นจึงเสด็จออกให้ข้าราชบริพารเฝ้า และทรงกิจการบ้านเมือง พวกหัวหน้าตระกูลไวยสยะก็มีวัตรดุจเดียวกัน โดยได้กระทำการสักการะบูชาเสียก่อนแล้ว จึงจะกลับไปกระทำธุระกับสานุศิษย์และครอบครัวของตนเป็นอยู่ดังนี้ทุกๆวัน ไม่มีใครที่จะขาดความเอาใจใส่ในการบำเพ็ญกรณีนี้ตามขนบธรรมเนียมอย่างเคยมีมาเลย เมื่อเสร็จจากการสักการะบูชากันแล้ว เจ้าพนักงานก็อัญเชิญพระบรมอัฐิกลับคืนเข้าไปประดิษฐานภายในวิหาร ณ ที่ประดิษฐานพระบรมอัฐินั้นเป็นวิโมกขสถูป ซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งอันประเสริฐเจ็ดประการ สูงกว่าห้าศอกเล็กน้อย เมื่อพ้นเวลานมัสการแล้ว บางคราวก็เปิดให้เห็นสถูป บางคราวก็ปิด ในตอนหน้าประตูวิหาร มีหมู่พวกขายดอกไม้และเครื่องหอมสำหรับจุดเผาประจำอยู่ทุกเวลาเช้า เมื่อผู้ใดประสงค์จะทำการสักการะบูชา ก็จะเลือกซื้อหาเอาได้ตามความพอใจ บรรดากษัตริย์ในนครอื่นๆต่างก็ส่งทูตให้มาทำการสักการะบูชาอยู่เป็นนิจดุจเดียวกัน วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ประมาณสามสิบเก้า ถึงแม้ว่าสวรรค์จะสั่นสะเทือนหรือแผ่นดินจะถล่ม สถานที่นี้ก็จะไม่เขยื้อนเลย ต่อจากสถานที่นี้ ฟาเหียนได้ออกเดินทางต่อไปทางทิศเหนืออีกหนึ่งโยชน์ ก็ถึงนครหลวงแห่งแว่นแคว้น นคาระ ณ สถานที่นี้ในกาลก่อนครั้งหนึ่ง เมื่อพระศากยมุนีเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ได้ทรงจัดหาซื้อดอกไม้ห้าช่อ ถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระพุทธทีปังกร ด้วยเหตุนั้นที่กลางพระนครนี้จึงมีสถูปองค์หนึ่ง ซึ่งบรรจุพระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ และณที่นี้ก็ทำการสักการะบูชากัน ดุจเดียวกับสถานที่ที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิกะโหลกพระเศียรนั้น จากนครไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งโยชน์ ฟาเหียนไปถึงเนินที่ลาดระหว่างภูเขาแห่งหนึ่ง ณ สถานที่นี้เป็นที่ประดิษฐานไม้ทานพระกรขององค์พระพุทธเจ้า ดังนั้นจึงมีผู้สร้างวิหารขึ้นไว้เพื่อทำการสักการะบูชา ไม้ทานพระกรทำด้วยไม้โคสีสะจันทนะ ยาวตลอดอันสิบหกหรือสิบเจ็ดศอก บรรจุไว้ในฝักที่ทำด้วยไม้ และแม้ว่าชายสักร้อยหรือสักพันคนจะพยายามยก ก็จะไม่สามารถกระทำให้เคลื่อนที่ขึ้นได้เลย เมื่อได้ผ่านเข้าไปในเนินลาดช่องเขานี้ ต่อไปทางทิศตะวันตกแล้ว ก็ได้ไปพบสถานที่ที่ประดิษฐานสังฆาติ ณ ที่นี้ก็มีวิหารเป็นที่เก็บรักษา และทำการสักการะเช่นเดียวกัน เป็นขนบธรรมเนียมของชาวเมืองนี้ เมื่อเกิดฝนแล้งใหญ่โต ฝูงชนต่างก็ระดมกันมา และอัญเชิญเอาผ้าสังฆาตินั้นออก ผู้เคารพนับถือต่างก็กระทำการสักการะบูชา หาฝนก็จะตกจากท้องฟ้าอากาศลงมาณบัดเดียวนั้น ทางทิศใต้ของเมืองนี้ต่อไปครึ่งโยชน์ มีถ้ำหินแห่งหนึ่งอยู่ภายในเนินใหญ่ของลูกเขา หันหน้าลงทางตะวันตกเฉียงใต้ ในถ้ำแห่งนี้พระพุทธองค์ได้ทรงฉายพระฉายาไว้ หากยืนแลดูอยู่ในระยะห่างกว่าสิบเก้า จะได้เห็นเหมือนพระพุทธรูปอันแท้จริง ซึ่งมีพระชวีเป็นสีทอง กับเครื่องหมายแห่งพุทธลักษณะทั้งหลาย ด้วยความปราณีต แจ่มแจ้งสุกใสซึ่งสำแดงออกให้เห็น ผู้ที่อยู่ใกล้และยิ่งเข้าใกล้เข้าไปสักเพียงใดก็ดี ความมืดมัวก็จะปรากฏขึ้นทุกขณะ ก็จะคงอยู่ด้วยความนึกคิดโดยเฉพาะเท่านั้น บรรดากษัตริย์ตามเขตแคว้นที่อยู่โดยรอบ ได้ส่งนายช่างเขียน และนายช่างแกะสลักที่มีฝีมือและความชำนาญ เพื่อกระทำการลอกแบบพระพุทธฉายาแห่งนี้ แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถจะกระทำสำเร็จได้ตามประสงค์ ในระหว่างประชาชนพลเมืองที่เมืองนี้กล่าวกันทั่วไปว่า พระพุทธเจ้าทั้งพันองค์ต้องมาฉายพระฉายาไว้ที่นี้ ประมาณสี่ร้อยเก้าเศษ จากพระพุทธฉายาไปทางตะวันตก ถึงตำบลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงขลิบพระนาขา แล้วเสด็จออกทรงพระดำเนินไป พร้อมด้วยสานุศิษย์ ได้ทรงสร้างสถูปขึ้นองค์หนึ่ง สูงประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบศอก เป็นแบบอย่างของสถูปทั้งหลาย ซึ่งปรากฏอยู่จนบัดนี้ ขณะที่ฟาเหียนไปถึง ทางข้างด้านหนึ่งแห่งพระสถูป เป็นอารามแห่งหนึ่ง มีพระภิกษุในอารามถึงเจ็ดร้อยเศษ ณ สถานที่นั้นยังมีสถูปของพระอรหันต์และของพระปัจเจกพุทธะอีกมากมายนับเป็นพัน บทที่สิบสี่ การมรณะของฮุยกิง ในระหว่างเขาหิมพานต์น้อย อาณาจักรโลอีและโปนา ข้ามแม่น้ำสินธุไปทางทิศตะวันออก เมื่อได้พักอยู่จนถึงเดือนที่สามแห่งฤดูหนาว ฟาเหียนกับเพื่อนภิกษุอีกสององค์ได้ออกเดินทางต่อไปทางทิศใต้ ข้ามภูเขาหิมพานต์น้อย ซึ่งมีหิมะเป็นพื้นที่ราบสะสมอยู่ทั้งฤดูร้อนและหนาว ทางด้านเหนือแห่งภูเขาในตอนที่ร่ม ฟาเหียนกับพวกต้องปะทะเข้ากับลมหนาวโดยไม่ทันตั้งตัว ซึ่งกระทำให้สั่นสะท้านจนพูดไม่ออก ฮุยกิงไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้อีก มีฟองขาวๆไหลออกจากปาก และกล่าวกับฟาเหียนว่า ผมจะไม่มีชีวิตยืนยาวไปได้อีกแล้ว คุณจงรีบเดินทางต่อไปแต่เดี๋ยวนี้เถิด เผื่อพวกเราจะไม่ตายเสียหมดทุกคน พอพูดขาดคำก็ถึงแก่ความตาย ฟาเหียนเอามือลูบศพและเปล่งอุทานออกมาว่า แผนการเดินทางของเราได้บกพร่องลงเสียแล้ว สิ่งนี้เป็นเคราะห์กรรม นี่เราจะทำฉันใด ฟาเหียนจึงได้ตั้งความอุตสาหะใช้กำลังแรงของตนเองอีกครั้งหนึ่ง และก็สำเร็จสมประสงค์ในการข้ามหุบเขาลงไปทางทิศใต้ บรรลุถึงราชอาณาจักรโลอี ณ ที่นี้พระภิกษุเกือบสามพัน เป็นนิกายมหายานและหินยานทั้งคู่ ฟาเหียนกับพวกได้หยุดพักประจำฤดูร้อนที่นี้ เมื่อล่วงฤดูแล้วก็ออกเดินทาง ลงใต้ต่อไปอีกสิบวัน ก็บรรลุถึงราชอาณาจักรโปนา ณ ที่นี้พระภิกษุกว่าสามพัน ทั้งหมดเป็นนิกายหินยาน จากสถานที่นี้เดินทางต่อไปอีกสามวัน ก็ข้ามแม่น้ำสินธุอีกครั้งหนึ่ง ภูมิประเทศบนฝั่งแม่น้ำในย่านนี้เป็นที่ราบต่ำ บทที่สิบห้า พิทะ ความกรุณาของภิกษุทั้งหลาย ซึ่งมีแก่ฟาเหียนกับพวกที่ท่องเที่ยวมา ภายหลังเมื่อฟาเหียนกับพวกได้ข้ามแม่น้ำแล้ว ก็ไปถึงจังหวัดหนึ่งมีนามว่าเปถู ณ ที่นี้พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก และพระภิกษุได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งสองนิกาย คือทั้งฝ่ายมหายานและหินยาน เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นเห็นพวกเพื่อนสาวกอันเป็นภิกษุด้วยกัน จากตาชินผ่านมาโดยทางไกล พระภิกษุเหล่านั้นมีความเมตตากรุณามาก รีบจัดการสงเคราะห์ และสนทนาปราศัยไต่ถามฟาเหียนว่า การที่ฟาเหียนกับพวกมาจากแดนไกลเช่นนี้ มีความประสงค์จะศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะเข้ามาเป็นพระภิกษุ แล้วกระนั้นหรือ หรือว่าเพื่อเสาะแสวงหาพระพุทธโอวาทและธรรมวินัยของพระองค์ จากในทางอันไกลเช่นนี้ พระภิกษุในที่นั้นได้แจกปันเครื่องอาหารการบริโภค กับสิ่งจำเป็นซึ่งขาดตกบกพร่องอยู่ตามความประสงค์ทุกอย่าง และได้ยอมรับรองฟาเหียน เข้าร่วมกระทำกิจด้วยตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมวินัย ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไว้ที่บทที่ สิบห้า ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ